สวัสดีจ้า วันนี้โคกจะพามาทำ หมกหน่อไม้ หมกหม้อนะคะ ใช้หม้อทำเราไม่ใช้ ใบตองเพราะว่าใบตองไม่มีเนาะเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ มีตะไคร้นะคะ หั่นฝอยแล้วก็มีหอมแดงมีพริก นะคะ มีเกลือผงชูรสน้ำปลานะคะ แล้วก็มีข้าวแช่ข้าวเหนียวแช่นะคะเขาเรียกว่าข้าวเบือนะคะ ก็โขลกรวมกันเสร็จก็จะได้อันนี้มานะคะนี่ ก็จะมีผักมี ใบแมงลักนะคะ แมงลักอยู่หลังบ้านนั่นแหละ <laughs> แล้วก็มีหอมมีผักชีนะคะมี ลูกโดดด้วยนะคะ โอเค ตุ๊บใส่ลงปลาร้าลงไปเลยนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเราหมกหม้อเราชิมได้ค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ เหมือนที่โคกเคยบอกนะคะ อาจารย์ ใช้มือเลยนะคะวันนี้ ขยุมขยำ คือถ้าไม่เข้ากันนะคะถ้าใช้ช้อนอ่ะ มันไม่เข้ากันเนาะโคกก็เลยแบบใช้มือดีกว่า ถนัดกว่าด้วย แต่เราก็ใส่ถุงมือไงคะ ก็ไม่เป็นไร ใบแมงลักหอม หอมมากๆเลยนะจ๊ะ เป็นไงล่ะ แบบนี้อ่ะได้กินทันใจนะคะแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็สุกค่ะ นะคะ นี่ใส่ผักเยอะๆเลย ลูกโดดด้วยนี่พริกของเอียะอีฉันเอง ชอบมากค่ะชอบก็เป็นคนกินเผ็ดนะคะก็เลยแบบกลัวมันไม่เผ็ดไง เพราะว่าตำพริกใส่นิดเดียวเอง แล้วก็ใช้ลูกโดดด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดู ตอนสุกนะคะ เนี่ยใช้เวลา5 นาทีนะคะ10 นาทีอ่ะตีไปเลย คือให้ผักสุกแล้วก็ ให้หน่อไม้สุกนะคะ10-15 นาทีประมาณนี้นะคะ โอเค อุ้ยลืมของวิเศษ น้ำล้างครกยังไม่ใส่เลยนั่นเห็นไหมเกือบไม่อร่อย ไงล่ะ ก็จะได้มีน้ำขลุกขลิกด้วยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันตอนสุกนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นไงเนาะ จะเป็นตาแซ่บไหมนะคะแซ่บบอแซ่บบอไผมักกินหน่อไม้มาทางนี้เด้อค่ะเด้อ นะจ๊ะทำง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเนาะโอเค แค่นี้ละจ้ะเดี๋ยวไปดูกันตอนสุกว่าหน้าตาจะเป็นไง นี่ ลืมบอกไปตอนแรกน่ะใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ ให้มันเดือดแล้วก็ผ่อนไฟลงนะคะ ให้มันอ่อนๆนะคะ ให้ไฟประมาณ3-4นะคะ ให้ไฟอ่อนเลยแหละ อย่าให้มันเงี้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะคะ แต่ว่าโต๊ะหน่อไม้เนี่ย โคกใช้เป็นแบบ หน่อไม้ถุงเนาะ เนี่ย นะคะ หน่อไม้ถุงค่ะหน่อไม้ถุง นะคะเขาต้มแล้วนะคะ ต้มแล้ว นี่เสร็จแล้วค่ะ ใส่ถ้วยเลย ตักใส่ถ้วยเลย นะจ๊ะ ไหนดูสิ หิวข้าวแล้วด้วยนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะไปทำปลา แดดเดียวต่อนะคะ เป็นไงล่ะ น่าอร่อยไหมคะ รับสักถ้วยไหมคะ ดู โซเสร็จแล้วค่ะ ไปทานข้าวกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะทำปลาแดดเดียวนะคะโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปทานข้าวก่อนค่ะ หิวมากเลยค่ะ ตอนนี้ บ๊ายบาย